แสดงความยินดีกับคุณนนทกรเธียไพรัตน์ค่ะ ขอเชิญรับรางวัลที่แท่นอันทรงเกียรติค่ะ รับช่อดอกไม้ และเชิญกล่าวอะไรสักเล็กน้อยค่ะ
ผมก็เอ่อสวัสดีเอ่อเพื่อนๆทุกคนนะครับครับผมแล้วก็เอ่ออยากจะใช้โอกาสนี้นะครับเอ่อเรียกว่าบอกว่าทำไมถึงวันนี้มาเป็น Director ได้นะครับก็เอ่ออันดับแรกก็เป็นเพราะเพื่อนที่แสนดีนะครับคุณคุณจอยคุณเจนะครับคุณบัวที่ช่วยสนับสนุนทุกอย่างเลยนะครับที่เอ่อทำให้เอ่อการทำงานทุกอย่างมันราบรื่นง่ายดายนะครับแล้วก็ทำอย่างมีความสุขนะครับทำกับเพื่อนนะครับแล้วก็เอ่ออีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือต้องขอบคุณเอ่อสินค้านะครับผลิตภัณฑ์ของบริษัท GelPlus นะครับที่ทำให้เราสามารถเอ่อเรียกว่าไปทำธุรกิจไปขายของนะครับไปบอกเอ่อเรื่องราวนะครับเอ่อผลลัพธ์หรือว่าคุณสมบัตินะครับต่างๆได้อย่างมั่นใจนะครับคือเอ่อเราไปขายโดยที่ปราศจากความกังวลเรื่องผลิตภัณฑ์ไปเลยนะครับก็เอ่อมันอยู่ในเอ่อความลงตัวหลาย ๆ อย่างนะครับคือเป็นสินค้าที่เราสามารถที่จะเอ่อขายได้โดยที่ไม่ต้องมีคู่แข่งนะครับเพราะว่าหาผลิตภัณฑ์อย่างอื่นที่คุณสมบัติแล้วก็มาตรฐานขนาดนี้ก็ยากอยู่นะครับแล้วก็เอ่อเป็นผลิตภัณฑ์ที่คนซื้อซ้ำกันมากนะครับถือว่าถือเป็นอัตราที่สูงมากนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับคือเรียกว่าสุดท้ายแล้วเราก็อยากมีไลฟ์สไตล์นะครับเป็นแบบคุณจอยคุณเจนะครับที่เอ่อรายได้เยอะนะครับแต่ว่าทำงานแบบชิลๆนะครับวันๆเลี้ยงแมวปลูกผักนะครับแต่ว่าได้รายได้เป็นล้านนะครับโอ้โหผมทำงานแต่ละโปรเจกต์กว่าจะได้ตังค์มานี่โอ้โหเครียดนอนไม่หลับแทบตายอันนี้คือแบบโอ้โหเราก็เลยแบบเฮ้ยไม่ได้แล้วว่ะเราต้องก้าวเข้ามาสู่ธุรกิจที่มันเป็นเอ่อเรียกว่าธุรกิจของยุคนี้นะครับเราก็มีเอ่อรายได้ทางที่สองดีกว่าที่เราจะมีรายได้ทางเดียวนะครับแล้วเราก็เอ่ออยากจะมีไลฟ์สไตล์ชีวิตที่ดีนะครับเพราะฉะนั้นก็เอ่อเป็นเหตุผลที่มายืนในวันนี้นะครับก็ขอบคุณทุกๆคนที่กล่าวมานะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ และหลังจากนี้ค่ะ คุณนนทกรนะคะ จะเดินโชว์ตัวสู่ความสำเร็จบนเส้นทางอันทรงเกียรตินี้ของเขาค่ะ และอยากให้ทุกท่านร่วมเป็นกำลังใจ ปรบมือให้กับคุณนนทกรของเราด้วย พร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วเชิญเลยค่ะ และนี่คือผู้ประสบความสำเร็จของเราอีกหนึ่งท่าน คุณนนทกรเธียไพรัตน์ค่ะมีความเท่นะคะ มีการเดินแบบถอยหลังให้ด้วยนะคะ ไม่ธรรมดาค่ะ